ซีรี่ย์ชุดดงทมิฬตอนหมู่บ้านอสุรกายตอนที่หนึ่งบทประพันธ์โดยร้อยหนาม หลังจากผ่านเหตุการณ์ในถ้ำอสุรกายครั้งคราวได้พบพานกับชีปะขาวและผ่านศึกที่เผชิญกับสางพันปีหิรันภัยและพญาคชสารงาแดงมาได้แล้ว ทั้งพลานเลิศและพลานเชิงเดินทางมุ่งหน้าต่อไปทางทิศตะวันออกตามที่ชีปะขาวได้แนะนำเอาไว้ เดินทางผ่านมาแล้วหลายเทือกเขา ผ่านทั้งป่าที่แห้งแล้งป่าหินจนกระทั่งล่วงเข้าวันที่ห้าจึงเดินทางเข้ามาในป่าดงดิบที่อับชื้นรกทึบแต่อุดมสมบูรณ์ผืนหนึ่ง พื้นป่าแถบนี้เต็มไปด้วยไม้ใหญ่ขนาดหลายคนโอบวิหกนกกากระรอกกระแตโบยบินออกหาอาหารกันอย่างรื่นรม กระรอกกระแตหลายตัวต่างมีขนาดใหญ่โตกว่าป่าอื่นที่เคยเห็นมา เห็นมันวิ่งไล่กันไปตามกิ่งไม้ขนาดใหญ่ แต่เมื่อเห็นพลานเลิศและพลานเชิงเดินผ่านมา จึงหยุดชะงักค้างเลี้ยวหน้ามามองมนุษย์ผู้บุกรุกอย่างฉงนฉงาย ก่อนที่จะพากันวิ่งหายไปหลบหลังต้นไม้กันอย่างชุลมุน ลิงป่า หกถึงเจ็ด ตัวที่ห้อยโหนโยนตัวกวัดแกว่งเวียงร่างลอยตัวไปตามกิ่งไม้อย่างคล่องแคล่วชำนาญ บางตัวกำลังนั่งอยู่บนกิ่งไม้เด็ดผลไม้ป่ามาส่งเข้าปากกัดแทะกินอย่างตะกราม แต่เมื่อเหลียวมองมาเห็นร่างของสองพลานจึงค่อยๆขยับตัวหลบไปทางหลังต้นไม้อย่างระแวง แต่ก็ยื่นหน้าออกมาจ้องมองอย่างสงสัย ร่องรอยกัดแทะคุ้ยเขี่ยดินเพื่อหาอาหารปรากฏชัดเจนอีกทั้งมูลสัตว์ยังมีให้เห็นอยู่เป็นระยะบ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าได้เป็นอย่างดี พลานเชิงกับพลานเลิศเริ่มเข้ามาในป่าแห่งนี้เมื่อตอนสาย ทั้งสองเดินฝ่าพงไพรกว้างล่วงไปจนกระทั่งตะวันบ่ายคล้อย พลานเชิงจึงกล่าวออกมาว่า วันนี้พวกเราหยุดเดินทางกันแค่นี้ก่อนเถอะว่า เดี๋ยวหาแหล่งน้ำและที่พักค้างคืนกันก่อนแล้วค่อยออกหาอาหารกัน พลานเลิศยิ้มออกมาอย่างถูกใจตอบกลับมาว่า ก็ดีเหมือนกันว่า หายิงสัตว์มาเป็นอาหารกันสักตัวเจ้าป่าเจ้าเขาคงไม่ว่าอะไรกระมัง อดอยากกันมาหลายวันแล้ว ยิ่งตอนที่เดินผ่านป่าหินกันหนึ่งวันหนึ่งคืนแทบไม่มีอะไรยัดลงกระเพาะ ข้าแทบจะจับงูจับกิ้งกามากินอยู่แล้ว พลานเชิงยิ้มแห้งออกมาต่อถ้อยคำของเพื่อนพลานที่สบถออกมาถึงความยากลำบากของหนทางที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้ต่อปากต่อคำต่อประโยคเมื่อคู่ เหลียวหน้ามองสำรวจทัศนียภาพไปรอบบริเวณแล้วจึงกล่าวออกมาอย่างรอบคอบว่า คืนนี้พวกเราหาต้นไม้ใหญ่ขึ้นไปขัดห้างนอนพักกันดีกว่า ป่าระแวกนี้เรายังไม่เคยเข้ามาสักครั้งอย่าเพิ่งไว้วางใจนอนกันบนห้างสูงน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว พลานเลิศพยักหน้ารับออกมาอย่างเห็นด้วยตอบตามน้ำกลับไปว่า ข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสองคนเลือกหาต้นไม้ที่จะขึ้นไปขัดห้างกันก่อนดีกว่า จากนั้นค่อยจัดการในเรื่องต่อไปกันตามลำดับ เมื่อมีความเห็นพ้องที่ตรงกัน สองพลานหนุ่มจากหมู่บ้านดงข้างจึงเดินทางกันต่อ จุดหมายคือเลือกต้นไม้ใหญ่ที่จะขึ้นไปขัดห้างเพื่ออาศัยหลับนอนในตอนกลางคืนที่ใกล้แหล่งน้ำ จากนั้นจึงจะออกล่าสัตว์และหาตัดไม้มาขัดห้างเพื่อให้เสร็จสิ้นก่อนที่ฟ้าจะมืดค่ำในตอนเย็นของวันนั้นพลานเชิงและพลานเลิศนั่งกันอยู่ที่ใต้ต้นไทรขนาดใหญ่ที่มีอายุร่วมร้อยปีแต่กิ่งก้านสาขาเป็นร่มเงารกครึ้มบนคาคบที่สูง หกถึงเจ็ด เมตรเป็นห้างไม้ที่เพิ่งสร้างเสร็จสรรพกันเมื่อครู่แล้วจึงพากันลงมานั่งจัดการกับเนื้อเก้งขนาดย่อมที่บังเอิญล่าได้ตอนที่ไปหาตัดไม้มาขัดห้าง กองไฟถูกก่อขึ้นลุกโชนเนื้อเก้งย่างที่หอมกรุ่นโชยกลิ่นออกมากระทบกับนาสิกจนท้องร้องลั่นโครกคลากอย่างหิวโหย และเมื่อจัดการกับอาหารเสร็จสิ้นจึงพากันขึ้นไปนั่งอยู่บนห้างซึ่งก็เป็นเวลาที่ความมืดคืบคลานมาจนบรรยากาศรอบราวไพรเทมึนครึ้มสลัวอึมครึม เสียงริงรีดแมลงกลางคืนกรีดปีกส่งเสียงร่ำร้องดังเสียงแซ่อึงอนทั่วพงไพร โสตประสาทได้ยินเสียงเหล่าบรรดาสรรพสัตว์ที่ออกหากินกลางคืนกัดแทะคุ้ยเขี่ยดินดังแว่วมาในความมืด แต่พลานเลิศกับพลานเชิงที่นั่งเงียบงันกันอยู่บนห้างสูง พากันรับฟังอย่างเคลิบเคลิ้ม จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่ไหนกันแน่วะพลานเชิง พลานเลิศเอ่ยถามออกมาในช่วงหนึ่งหลังจากที่เงียบงันกันไปครู่ใหญ่ พลานเชิงเมื่อมองไปในความมืดในราวไพร ยังไม่ได้ตอบคำถามของพลานเลิศเพราะสิ่งที่พลานเลิศถามไถ่นั้นก็เป็นสิ่งเดียวกับที่เขาต้องการที่จะล่วงรู้เช่นกัน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพลานเลิศ ไม่รู้แม้กระทั่งจุดหมายปลายทางและสิ่งที่รอคอยพวกเราอยู่เบื้องหน้า มันเป็นอะไรกันแน่ แต่สิ่งที่เราสองคนเผชิญร่วมกันมาหลายครั้งหลายครา ตั้งแต่เริ่มเดินทางเข้าป่ากันมา มันออกจะเหลือเชื่อพิกลพิสดาร ยิ่งทำให้ข้ายิ่งมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้กำหนดเอาไว้แล้ว ว่าเราสองคนจะต้องเข้าป่า และเดินทางเพื่อให้ถึงจุดหมายที่ถูกบางสิ่งบางอย่างกำหนดไว้ และข้ายังเชื่อมั่นอีกด้วยว่าจุดหมายของการเดินทางของพวกเราจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน พลานเลิศถอนใจยาวออกมาอย่างหนักหน่วงย้อนถามกลับมาว่า เอ็งหมายถึงพระธุดงค์รูปที่ชักนำ ไม่ใช่สิต้องบอกว่าหลอกลวงให้เราสองคนเข้าป่ามาใช่ไหม ที่เป็นผู้ที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แล้ว และบังคับให้เราสองคนต้องเดินทางตามที่ท่านกำหนดเอาไว้โดยปริยาย พลานเชิงสายหน้าออกมาอย่างเคลือบแคลงและไม่มั่นใจนักตอบกลับไปว่า ข้าไม่แน่ใจและไม่รู้จริงๆแต่เอ็งลองคิดทบทวนเหตุการณ์ในหลายๆครั้งที่เราเผชิญกันมาสิวะ แต่ละเหตุการณ์ออกจากประหลาดน่าอัศจรรย์ทั้งนั้น พระธุดงค์รูปเดียวจะกระทำได้ถึงเพียงนั้นหรือวะ พลานเลิศตาเบิกค้างครุ่นคิดตามคำกล่าวของพลานเชิงอยู่ชั่วครู่จึงโพล่งออกมา หรือว่าบางทีพระธุดงค์รูปนี้จะเป็นเพียงผู้ที่ชักนำเราสองคนเข้าป่าเพียงเท่านั้น แต่อันที่จริงแล้วมีบางประการที่มีอำนาจลึกลับเป็นผู้ที่กำหนดการเดินทางของพวกเราเพื่อเป้าหมายบางอย่างอย่างนั้นใช่ไหมวะ พลานเชิงไม่ตอบแต่สายหน้าอยู่ในความมืดอย่างสับสนเมื่อถอนหายใจอย่างอึดอัดหนักหน่วงจึงกล่าวออกมาว่า ข้าก็ไม่รู้หรอกนะใครมันจะไปล่วงรู้ถึงอนาคตได้วะแต่ยังไงแล้วเรื่องราวยิ่งลึกลับปกปิดความในซ่อนเร้นอย่างนี้ ยิ่งกระตุ้นให้ข้าต้องการที่จะล่วงรู้คำตอบมากยิ่งขึ้น พวกเราเดินทางกันเข้ามาไกลแล้ว ยังไงก็ต้องมุ่งหน้าไปต่อเพื่อค้นหาคำตอบให้ได้ หรือว่าเองจะยอมถอดใจหันหลังกลับเสียระหว่างทางวะพลานเลิศ ประโยคท้ายเขากล่าวกระตุ้นความฮึกเหิมเชื่อมั่นของพลานเลิศเพราะล่วงรู้ว่าพลานเลิศเป็นคนที่ไม่ยอมล้มเลิกความคิดง่ายๆต่อทุกเรื่องที่ต้องการกระทำ จึงกล่าวดักทางเอาไว้เสียก่อน พลานเลิศเหยียดยิ้มน้อยๆออกมาที่มุมปากแค่นเสียงกล่าวออกมาอย่างจริงจังว่า เอ็งไม่ต้องมาพูดกระตุ้นข้าหรอกว่าพลานเชิง เอ็งก็รู้ว่ายังไงข้าก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจแน่ๆ มันจะอึดอัดและตะขิดตะขวางอยู่ในใจไปตลอดชีวิต หากเรื่องนี้ข้าไม่สามารถล่วงรู้คำตอบที่รอคอยอยู่ที่ปลายทางได้ ยังไงข้าก็ต้องเดินทางไปให้ได้เป็นไงเป็นกันวะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องคิดมากหรอกว่า เมื่อถึงเวลาที่สมควร เราก็จะได้พบกับคำตอบที่ต้องการเองแหละ เอาละนอนพักผ่อนกันเถอะว่าข้ารู้สึกง่วงแล้ว พลานเชิงย้ำออกมาพร้อมตัดบทการสนทนากันทันที จากนั้นจึงได้เอนตัวลงนอนบนพื้นห้างเหยียดร่างยาวอย่างสบายเพราะห้างที่ขัดเอาไว้มีค่อนข้างขนาดใหญ่เพื่อให้นอนพักกันได้อย่างสบาย ไม่ต้องเปลี่ยนกันเฝ้ายามหรือยังไงวะพลานเชิง พลานเชิงที่ปิดเปลือกตาลงแล้วกล่าวออกมาแผ่วเบาว่า ไม่ต้องหรอกว่า เราขัดห้างสูงขนาดนี้ต่อให้มีช้างป่าเข้ามาเพ่นพ่าน มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ นอนกันเถอะเก็บเรี่ยวแรงเอาไว้ฟ้าสางจะได้ออกเดินทางกันต่อ พลานเลิศรับคำออกมาอย่างวางใจแล้วจึงล้มตัวลงนอนทางด้านข้างของพลานเชิง เวลาผ่านไปไม่นานจึงพากันหลับไหลกันไปอย่างอ่อนเพลีย ครึ่งคืนล่วงผ่านไปแล้วสองพลานหนุ่มแห่งหมู่บ้านดงข้างพลันสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงวิ่งเหยียบย่ำอย่างกระชั้นเร่งร้อนของสัตว์บางประเภทดังเข้ามาใกล้ สองพลานรีบยันร่างผุดลุกขึ้นมานั่งอย่างเงียบกริบเพ่งสายตามองฝ่าความมืดสลัวของแสงจันทร์ในคืนข้างแรม จ้องมองไปตามทิศทางที่ได้ยินเสียงวิ่งเหยียบย่ำมาอย่างพินิจเคลือบแคลง ชั่วครู่จึงเห็นร่างของหมูป่าร่างหนึ่งตัวของมันไม่ใหญ่นักควบวิ่งตะบึงพุ่งมาทางต้นไทรที่ทั้งสองพลานนั่งอยู่บนห้างอย่างลนลานคล้ายตื่นกลัว แต่ทางด้านหลังกลับมีเสียงดังสวบสาบดังไล่ติดตามมาอย่างกระชั้น แต่เสียงที่ติดตามมานั้นไม่ได้เป็นเสียงวิ่งของสัตว์สี่เท้า แต่คล้ายเป็นเสียงลากมาบนพื้นลักษณะคล้ายการเลื้อยของงู แต่ด้วยเสียงที่ได้ยินนั้นหากเป็นงูจริงร่างของมันจะต้องมีขนาดใหญ่โตไม่น้อย เพียงชั่วครู่ทั้งพลานเลิศและพลานเชิงจึงเห็นเจ้าของเสียงลากเลื้อยปรากฏร่างขึ้น มันเป็นร่างของอสรพิษที่มีขนาดใหญ่โตเกือบเท่าต้นตาล มีสีสันทั่วลำตัวเป็นสีดำหม่นแต่ดวงตาของมันแดงฉานราวสีเลือดแลบลิ้นสองแฉกแปรปราบสีแดงเข้มเข้าออกอยู่เป็นระยะ ลากร่างยาวเลื้อยติดตามร่างของหมูป่ามาอย่างประสงค์ร้าย แม้ลำตัวของอสรพิษจะมีขนาดใหญ่โต แต่เมื่อเทียบกับงูยักษ์ที่คลับคล้ายพญานาคในตำนานที่ทั้งสองคนพบผ่านมาที่หมู่บ้านหุบหมอกที่เป็นหมู่บ้านเร้นลับแล้ว นับว่ายังมีขนาดลำตัวที่ย่อมกว่าอยู่ไม่น้อย อสรพิษร่างใหญ่ที่ลากเลื้อยมาด้วยความเร็ว ความเคลื่อนไหวของมันเร่งกระชั้นเพิ่มขึ้น จวบจนเข้ามาใกล้ร่างของหมูป่า มันจึงพุ่งส่วนหัวตรงมาที่ร่างของหมูป่าอย่างรวดเร็ว อ้าปากงับไปที่ขาหลังของหมูป่าที่วิ่งหนีตายอย่างแตกตื่น เสียงของหมูป่าเคราะห์ร้ายแผดร้องออกมาอย่างแตกตื่นเจ็บปวดครั้งหนึ่ง เมื่อฟันที่แหลมงอโค้งคล้ายตะขอของอสรพิษร่างใหญ่ฝังคมเขี้ยวผ่านผิวหนังที่ท่อนขาจมลึกจนถึงกระดูก ร่างที่ควับพุ่งทะยานมาอย่างรวดเร็วของมันพลันล้มฟาดลงกับพื้นอย่างเสียหลัก แต่นั่นเท่ากับเป็นการเปิดโอกาสให้งูใหญ่จู่โจมได้ตามยุทธวิธีการล่าเหยื่อของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ร่างใหญ่และยาวของงูยักษ์รีบตวัดพันร่างของหมูป่าเอาไว้อย่างว่องไว ร่างที่กำยำปราดเปรียวของหมูป่าเมื่อถูกกัดที่ท่อนขาจนล้มฟาดกับพื้น มันยังไม่ทันที่จะดิ้นรนเพื่อหลุดพ้นจากคมเขี้ยวอสรพิษ ลำตัวยาวของมันก็ตวัดรัดพันร่างเปรียวของมันเอาไว้เสียแล้วอย่างแน่นหนา และยิ่งเพิ่มพลังรัดหนักหน่วงยิ่งขึ้น ร่างของหมูป่าที่ถูกลำตัวใหญ่และยาวของอสรพิษยักษ์พันธนาการเอาไว้อย่างแน่นหนา แผ่เสียงร้องออกมาอยู่เป็นระยะอย่างเจ็บปวด คมเขี้ยวของงูยักษ์ที่กัดที่ขาหลังของหมูป่าคลายออกเมื่อลำตัวรัดพันเหยื่อเอาไว้แล้ว จากนั้นปากของมันจึงอ้ากว้างยกขึ้นสูงค่อยๆก้มลงมาที่ส่วนหัวของหมูป่าที่ตกอยู่ภายใต้พันธนาการอย่างแช่มช้า เสียงแผดร้องของหมูป่ายิ่งครวญครางออกมาอย่างแตกตื่น เมื่อปากที่ขยายกว้างของอสรพิษยักษ์ก้มต่ำลงมาทุกขณะ จวบจนกระทั่งปากกว้างของงูยักษ์ที่ก้มลงมากลืนส่วนหัวของมันหายเข้าไปในปากแล้ว ซุ้มเสียงแผดร้องครวญครางของมันจึงค่อยๆเงียบหายลง เห็นเพียงร่างและขาทั้งสี่ข้างที่สั่นเกร็งเท่านั้นที่ยังขยับเคลื่อนไหว คล้ายเป็นการดิ้นรนในภาวะสุดท้ายของชีวิต ผ่านไปเพียงไม่นาน ร่างของหมูป่าก็ถูกงูใหญ่กลืนไปทั้งตัวจนหมดสิ้น ทั้งพลานเลิศและพลานเชิงที่มองดูจากห้างสูงเห็นมันชูส่วนหัวขึ้นสูงสายโยกคลอนไปมาคล้ายกำลังค้นหาบางประการ จากนั้นมันจึงค่อยๆเลื้อยร่างที่อิ่มหนำหายไปในความมืดของพงไพรอย่างแช่มช้า พลานเชิงและพลานเลิศที่จ้องมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาอย่างประหลาดใจต่อขนาดความใหญ่โตของงูยักษ์ แม้ว่าจะเคยพบเห็นงูยักษ์ร่างใหญ่คล้ายพญานาคในตำนานมาแล้ว แต่การที่จะประสบพบกับงูที่มีขนาดใหญ่โตเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะพบเห็นได้ง่ายดายนัก นอนกันต่อเถอะว่าทุกอย่างมันเป็นกลไกของธรรมชาติสัตว์ป่ามันก็ต้องหาอาหารเพื่อประทังชีวิตเพื่อความอยู่รอดเหมือนกับเรานั่นแหละ พลานเชิงกล่าวออกมาอย่างสะทกสะท้อนใจ ที่เห็นหมูป่าถูกกลืนกินไปต่อหน้าต่อตา แต่ก็เข้าใจได้ดีถึงครรลองของพงไพรและวัฏจักรของธรรมชาติเป็นอย่างดี พลานเลิศจึงพยักหน้ารับอย่างคล้อยตามเพราะเข้าใจต่อครรลองไพรเช่นกันจึงล้มร่างลงนอนหลับไหลกันไปอีกครั้ง และในครั้งนี้เหตุการณ์ทุกประการล้วนเป็นปกติไม่มีสิ่งใดปรากฏแผ่วพานอีกจนกระทั่งฟ้าสางสองพลานจึงได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งอย่างกระปี้กระเป๋าสดชื่น หลังจากที่พากันลงมาจากห้างสูงแล้วจึงพากันเดินไปที่ลำคลองที่มีความกว้างราวสองวาอยู่ไม่ห่างจากต้นไทรที่ขัดห้างไปเท่าใดนัก เพราะได้สำรวจกันเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานตอนที่ออกมาตัดไม้ไปขัดห้าง หลังจากที่ล้างหน้าล้างตาเสร็จสรรพ จึงเดินกลับมาที่ต้นไทรอีกครั้งเพื่อก่อกองไฟย่างเนื้อเก้งที่เหลือจากเมื่อวานเพื่อเป็นอาหารเช้า ทั้งสองกัดกินเนื้อเก้งย่างไฟกันอย่างอร็ดอร่อยพลานเชิงกล่าวออกมาประโยคหนึ่งอย่างกังวลว่า จากเมื่อคืนที่เห็นงูที่มีขนาดใหญ่ขนาดนั้นข้าคิดว่าป่าแห่งนี้อาจจะมีสัตว์อื่นที่ดุร้ายนอกเหนือจากงูตัวที่เราเห็นเมื่อคืนอีกก็เป็นได้การเดินทางต่อไปของพวกเรา คงต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้น พลานเลิศพยักหน้ารับในขณะที่กำลังเคี้ยวเนื้อเก้งย่างอยู่เต็มปาก เมื่อกลืนลงคอแล้วจึงกล่าวออกมาบ้างว่า แต่ไอ้งูตัวเมื่อคืนมันมีขนาดที่ใหญ่โตจริงๆหากไม่นับไอ้ตัวที่เราสองคนเจอกันมาแล้วที่หมู่บ้านหุบหมอกนับว่าตัวเมื่อคืนมีขนาดใหญ่อย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนจริงๆนับว่าป่าแห่งนี้น่าจะมีสัตว์อื่นที่เป็นอันตรายแฝงอยู่อย่างที่เอ็งพูดจริงๆนั่นแหละพลานเชิง คนทั้งสองสนทนากันอยู่อีกเพียงชั่วครู่จึงจัดการกับอาหารเสร็จสรรพจึงดับกองไฟจนมอดสนิท และเก็บรวบรวมสัมภาระเพื่อจะเตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางกันอีกครั้ง แต่ในเวลานั้นทางป่าหลังต้นไม้ใหญ่หลายต้นที่แน่นขนาดห่างจากต้นไทรไปราวสิบกว่าวา พลันได้ยินเสียงเหยียบย่ำมาอย่างแผ่วเบา พลานเลิศกับพลานเชิงพากันเหลียวหน้าไปมองตามทิศทางของเสียง จึงพบเห็นร่างของชายในวัยสามสิบเศษสองคนเดินออกมาจากทางด้านหลังต้นไม้ที่เรียงรายอยู่หลายต้น คนทั้งสองเมื่อเห็นพลานเชิงกับพลานเลิศก็ชะงักร่างค้างไปเล็กน้อยเช่นกัน ชายคนแรกที่เดินนำอยู่ทางด้านหน้าเขามีร่างกายที่สูงใหญ่ผิวคล้ำเกรียมแดดใบหน้าสี่เหลี่ยมดุดันดวงตาแข็งกระด้างพิกล ในมือถือหน้าไม้ที่พาดลูกศรไม้เอาไว้แล้วอย่างพร้อมสรรพ ส่วนชายอีกคนในวัยไล่เลี่ยกันเป็นชายที่มีร่างกายสูงใกล้เคียงกับชายคนแรกเพียงแต่มีรูปร่างที่ผอมเกร็งผิวคล้ำกว่าชายคนแรกใบหน้าเรียวแหลมอีกทั้งดวงตายังเรียวเล็กยามเมื่อจ้องมองคล้ายกับกำลังเขม็งสายตากล้าวไม่เป็นมิตรในมือของเขาถือคันธนูไม้และมีกระบอกบรรจุลูกศรไม้สะพายอยู่กลางหลังอย่างทะมัดทะแมง จ้องมองมาที่ร่างของพลานเลิศและพลานเชิงเขม็งก้าวดุดัน สองพลานแห่งหมู่บ้านดงข้างก็จ้องมองตอบกลับไปเช่นกันเพราะรู้สึกแปลกใจอยู่คลามคลันที่พบเห็นคนปรากฏตัวอยู่กลางป่าลึก แต่ชายลึกลับทั้งสองคนเพียงแต่ชะงักค้างไปเล็กน้อยเท่านั้นแต่ก็ไม่ได้หวั่นเกรงต่อคนทั้งสองแม้แต่น้อยกลับสืบเท้าเดินตรงเข้ามาหาพลานเลิศและพลานเชิงอย่างไม่สะทกสะท้าน เมื่อเข้ามาใกล้ถึงตำแหน่งที่พลานเลิศและพลานเชิงยืนอยู่ห่างกันเพียงสามวา คนทั้งสองพลันหยุดยั้งร่างลง ชายคนแรกที่ถือหน้าไม้พลันส่งเสียงแหบพร่ากล่าวถามออกมาว่า นายทั้งสองคนเป็นใครกัน ทำไมมาอยู่กันที่กลางป่าแห่งนี้ เมื่อจบประโยคที่ชายผู้นั้นกล่าวถามออกมาพลานเลิศที่กำลังอ้าปากจะโต้ตอบกลับไป แต่พลานเชิงชิงกล่าวแทรกออกมาเสียก่อนว่า เราสองคนเป็นพลานป่าแต่หลงทางจึงพากันเดินทางมาอย่างไร้จุดหมายเพื่อค้นหาทางออกจากป่าแห่งนี้ นายทั้งสองคนมาจากไหนกัน ดูท่าทางแล้วน่าจะเป็นพลานป่าเหมือนกันกระมัง ใช่ข้าสองคนเป็นพลานอาศัยอยู่ในหมู่บ้านกลางดงไม้ห่างจากบริเวณนี้ไปไม่ไกลนักและข้าสองคนพี่น้องก็ออกมาหาล่าสัตว์ป่ากันอยู่ที่ป่าแห่งนี้กันเป็นประจำชายคนเดิมกล่าวออกมาแต่สายตายังคงจับจ้องสำรวจมองพรานเลิศกับพรานเชิงอยู่ไม่คลาดคลา เมื่อได้ยินว่าบริเวณนี้มีหมู่บ้านที่มีผู้คนอาศัยอยู่พรานเลิศและพรานเชิงจึงเบิกตากว้างอย่างยินดี จึงเกิดความคิดที่ต้องการที่จะเข้าไปในหมู่บ้านเพราะบางทีอาจจะได้ร่องรอยของพระธุดงค์จากคนในหมู่บ้านบ้างก็เป็นได้ พรานเลิศจึงกล่าวถามออกไปว่า คิดไม่ถึงจริงๆว่ากลางป่าดงดิบลึกอย่างนี้จะมีหมู่บ้านคนอาศัยอยู่ด้วย ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วไม่รู้ว่าหมู่บ้านของพวกนายอยู่ทางด้านไหน เราสองคนต้องการที่จะขอเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อขอสอบถามในบางประการ ชายทั้งสองคนมีท่าทางครุ่นคิดอยู่เล็กน้อย จากนั้นชายคนแรกจึงได้กล่าวออกมาอย่างอึดอัดว่า อันที่จริงหมู่บ้านของพวกเราไม่ต้อนรับคนนอกเข้าไปในหมู่บ้าน เรื่องนี้ข้าตัดสินใจไม่ได้จริงๆเมื่อชายคนแรกกล่าวจบประโยคชายอีกคนที่เป็นน้องชายที่ยืนเยื้องไปทางด้านข้างเล็กน้อยจึงยื่นมือออกมาสัมผัสกับท่อนแขนของชายคนแรกที่เป็นพี่ชาย คล้ายต้องการที่จะส่งสัญญาณเพื่อสื่อสารกันในบางประการ ชายร่างสูงใหญ่ชะงักไปเล็กน้อยอย่างครุ่นคิด แล้วจึงกล่าวออกมาว่า แต่ไม่รู้ว่านายทั้งสองคนต้องการที่จะสอบถามในเรื่องอะไรกันล่ะ ลองบอกเล่ามาก่อนสิบางทีข้าสองคนพี่น้องอาจจะพอช่วยเหลือได้บ้าง พลานเชิงยิ้มน้อยๆที่มุมปากแล้วจึงกล่าวออกมาอย่างไม่ปิดบังว่า ข้ากับเพื่อนต้องการสอบถามถึงเรื่องของพระธุดงค์ชรารูปหนึ่ง บางทีว่าคนในหมู่บ้านของพวกนายอาจจะเคยได้พบเห็นกันบ้างก็เป็นไปได้ จากนั้นจึงบอกกล่าวถึงรูปลักษณ์ของพระธุดงค์ชราออกไปอย่างไม่ปิดบัง แต่ก็ยังปกปิดข้อเท็จจริงในเรื่องอื่นเอาไว้ ชายทั้งสองคนมีสีหน้าครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ ชายร่างผอมเก่งที่เป็นน้องชายจึงเอ่ยเสียงแหลมเล็กออกมาว่า เราสองคนพี่น้องเป็นพรานป่าออกหาล่าสัตว์ในป่าละแวกนี้กันอยู่เป็นประจำ ไม่เคยพบเห็นพระธุดงค์ตามลักษณะที่นายทั้งสองบอกออกมาเลยสักครั้ง อย่าว่าแต่พระธุดงค์ชราเลยพวกเราอาศัยกันอยู่ในหมู่บ้านกลางป่าลึกกันมาเนิ่นนานแล้ว ยังไม่เคยพบเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าแผ่วผ่านเข้ามาในป่าแห่งนี้เลยสักรูป มันหยุดกล่าวไปเล็กน้อยแต่ในตาเรียวเล็กของมันที่ฉายประกายกรอกกลิ้งออกมานั้นทั้งพลานเลิศและพลานเชิงต่างเห็นชัดว่าแฝงความเจ้าเล่ห์เจ้าอุบายเอาไว้อย่างชัดเจน แล้วมันจึงกล่าวต่อไปอีกว่า แต่ก็ไม่แน่นะ ในหมู่บ้านของพวกเรามีพรานป่าอยู่หลายคนที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันออกล่าสัตว์ไปรอบป่า บางทีอาจจะมีใครเคยเห็นพระธุดงค์ที่นายสองคนกล่าวถึงก็เป็นได้ เมื่อชายร่างผอมเกรงกล่าวจบแม้พลานเลิศและพลานเชิงจะรู้สึกว่าแววตาของเขานั้นประกายพิกลไม่น้อย แต่คำพูดของเขากลับมีความเป็นไปได้มากทีเดียว ถึงยังไงได้พบปะผู้คนกลางป่าลึกให้ได้สอบถามถึงร่องรอยของพระธุดงค์ชราบ้าง ก็ยังดีกว่าที่จะเดินไปอย่างเลื่อนลอยเคว้งคว้าง มันจะดีหรือว่าไอ้แหลมท่านผู้นำกำชับเอาไว้แล้วนะว่า ห้ามทุกคนชักนำคนนอกเข้าสู่หมู่บ้านเด็ดขาด ชายคนแรกหันไปทักท้วงกับน้องชายของตนด้วยสีหน้าเคร่งเครียดแต่ชายร่างผอมเกร็งแสยะยิ้มออกมาอย่างน่าเกลียด เพราะรอยยิ้มของเขาที่พลานเลิศและพลานเชิงที่ลอบสังเกตอยู่นั้นเห็นได้อย่างถนัดตาว่าเป็นรอยยิ้มที่กว้างกว่าปกติที่คนทั่วไปจะสามารถเผยรอยยิ้มได้กว้างถึงเพียงนี้ เมื่อชายร่างผอมเกรงหุบยิ้มจึงได้กล่าวตอบโต้กับพี่ชายของตนกลับไปว่า ไม่เป็นอะไรหรอกพี่โต ข้าเชื่อว่าท่านผู้นำจะต้องไม่ตำหนิเราสองคนแน่นอน หากพานายสองคนนี้เข้าไปในหมู่บ้านเชื่อข้าเถอะ มันรับรองออกมาอย่างมั่นอกมั่นใจ แต่นายโตผู้เป็นพี่ชายยังมีสีหน้าครุ่นคิดลังเลอยู่บ้าง พลานเชิงที่เห็นดังนั้นแม้จะเคลือบแคลงและรู้สึกพิกลต่อรอยยิ้มประหลาดของนายแหลมผู้เป็นน้องชายอยู่บ้างแต่ก็กล่าวออกไปว่า ผมรับรองนะครับว่าผมสองคนเพียงเข้าไปถามไถ่ร่องรอยของพระธุดงค์ชราเท่านั้นไม่ว่าจะทราบข่าวของท่านหรือไม่ผมสองคนจะจากไปทันทีจะไม่สร้างความเดือดร้อนวุ่นวายต่อหมู่บ้านแน่นอนครับ แม้พลานเชิงจะกล่าวรับรองออกไปแต่สีหน้าของนายโตยังมีแววอึดอัดคล่ำเคร่ง แต่ก็ถูกนายแหลมผู้เป็นน้องชายกระตุ้นขยันขยอ เขาจึงตัดใจกล่าวออกมาว่า ก็ได้ ข้าจะพานายทั้งสองเข้าไปในหมู่บ้านก็ได้ แต่ข้าขอเตือนเอาไว้เสียก่อนนะว่าเมื่อเข้าไปสู่หมู่บ้านแล้วหากเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าทั้งสองคนข้าจะไม่ขอรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น ทั้งพลานเลิศและพลานเชิงเมื่อได้ยินดังนั้นจึงต่อปากรับคำออกไปอย่างหนักแน่น แต่ยังลอบเห็นรอยยิ้มกว้างที่ประหลาดพิกลของนายแหลมที่คล้ายแสดงอาการลิงโลดออกมาอย่างยินดี จากนั้นนายโตจึงสั่งให้พลานเลิศและพลานเชิงเดินติดตามตนและน้องชายเพื่อเข้าสู่หมู่บ้านกลางดงไม้ทันที สองพลานแห่งหมู่บ้านดงข้างรีบจัดแจงเก็บสัมภาระแล้วจึงออกเดินตามพลานปริศนาสองพี่น้องกลางป่าลึกไปทันที หนทางที่นายโตพาพรานเลิศและพรานเชิงเดินไปนั้น ลัดเลาะไปตามป่าที่ค่อนข้างรกทึบหนาแน่นเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และพงหญ้าหนาสูง บางแห่งยังมีเถาวัลย์ห้อยย้อยระโยงระยางเป็นเส้นสายห้อยกวัดแกว่งกีดขวางเส้นทาง แต่ภายใต้การนำทางของนายโตกลับนำพาไปในเส้นทางเล็กๆคดเขียวคล้ายเป็นเส้นทางที่สัญจรกันเป็นประจำ ซึ่งมองจากภายนอกมองไม่ออกเลยว่ามีเส้นทางซ่อนเร้นเช่นนี้อยู่ เมื่อเดินทางกันไปได้ระยะหนึ่งกลับปรากฏต้นไม้ใหญ่ที่หนาแน่นเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งทัศนียภาพยังแปลกตาอย่างประหลาด ต้นไม้ใหญ่ที่เห็นยืนต้นตระหง่านระเกะระกะ แต่เมื่อสองพลานเลี้ยวมองกลับไปทางด้านหลังกลับไม่พบเส้นทางเล็กๆที่คดเขียวที่เดินผ่านมาเมื่อครู่อีก กลับพบเห็นเพียงต้นไม้ใหญ่ที่หนาแน่นบดบังสายตาเอาไว้คล้ายเป็นกำแพงต้นไม้คล้ายเดินอยู่ในเขาวงกต อีกทั้งบรรยากาศรอบบริเวณพลันค่อยๆแปรเปลี่ยนไปทีละน้อยปรากฏกระไอหมอกขาวขุ่นคล้ายม่านหนาสีขาวคลี่คลุมอยู่รอบกาย ในยามนี้กลับไม่สามารถจำแนกหนทางที่เดินผ่านกันมาได้ พลานเลิศกับพลานเชิงรู้สึกประหลาดใจอยู่คลามคลัน รู้สึกว่าหนทางข้างหน้าน่าจะต้องพบกับความประหลาดพิสดารบางอย่างเกิดขึ้นอีกแน่นอน แม้จะเปลี่ยนใจย้อนกลับไปในเวลานี้ก็ไม่ทันการเสียแล้ว เพราะหนทางทางด้านหลังที่เดินล่วงผ่านกันมานั้น ถูกปกคลุมไปด้วยม่านหมอกหนาและกำแพงต้นไม้ ในเวลานี้จึงต้องรักษาความหนักแน่นเยือกเย็นเอาไว้ เดินตามนายโตและนายแหลมสองพี่น้องปริศนา ที่เดินนำทางอยู่เบื้องหน้าห่างกันไม่เกินสองวา แต่กลับเห็นเพียงแผ่นหลังของทั้งสองเป็นเงาเลือนรางตะคุ่มอยู่ในม่านหมอกไปเท่านั้น โปรดติดตามตอนต่อไป